สวัสดีครับ ผมวัดวงในสยามนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำ ทุกๆท่านนะครับ สมาชิกของวงในสยามนะครับ ได้มารู้จักกับนายตำรวจพัฒนาท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านเนี่ย ดำรงตำแหน่งและมีหน้าที่ในศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้นะครับ ส่วนเราจะไปสัมผัสมุมไหนมั่งแบบไหนมั่ง เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันครับ โอเคครับไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ก็ได้มาแนะนำนะครับท่านผู้บังคับการนะครับศูนย์ฝึกอบรมแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวให้ท่านพูดคุยกับสมาชิกเองเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับมวลสมาชิกครับผมเองพลตำรวจตรีชัชปัญจการคล้ายคลึงเป็นผู้การฝึกอบรมตำรวจกลางศาลายานะครับที่นครปฐม ดีใจครับที่ท่านได้มาเยี่ยมแล้วก็มีมวลสมาชิกมาด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ก็ดีใจที่ได้มาเยี่ยมที่ศูนย์ฝึกอบรมกลางศูนย์อบรมกลางเนี่ยเป็นแหล่งผลิต
ครับผม อืม
นักเรียนนายสิบส่งเข้านครบาลหรือกรุงเทพมหานคร
อืมครับ
นอกจากนั้นแล้วยังมีแหล่งผลิตหลักสูตรต่างๆหลักสูตรปราบปรามจราจร
ครับ ครับ
สืบสวน
ครับ
นะครับแล้วก็หลักสูตรนายร้อยตำรวจห้าสามเมื่ออายุถึงห้าสามนะฮะทานก็บางส่วนก็มาอยู่ที่นี่มาเรียนอบรมที่นี่
อืมครับครับ ครับครั่บ อบรมที่นี่ อ๋อครับครับ
พอติดร้อยตำรวจตรีแล้วก็กลับไปอยู่แต่ละพื้นที่ของท่านแต่ก็มีหลายโรงเรียนนะครับที่มีในร้อยห้าสามกระจายกันไปทั่วประเทศ
ครับ ครับผม ครับครับ ครับ
นี่ก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้ตั้งชื่อว่าโรงเรียนเป็นศูนย์ฝึกอบรมกลางและส่วนใหญ่ส่งเข้าในกรุงเทพมหานคร
อ๋อครับ คือหรือที่เราเรียกว่านครบาล
หน้านครบาล
อ๋อก็คือนี่คือคือว่า
ต้นน้ำเลยนี่คือต้นน้ำเลยครับต้นน้ำ
อ๋อนี่คือต้นน้ำของอ๋อครับผม
ต้นน้ำของตำรวจเราเนี่ยฮะถ้ามีสองส่วนคือโรงเรียนในสิบกับอีกส่วนหนึ่งคือโรงเรียนในร้อยตำรวจสัมพรานนครปฐม
ครับ อ๋อครับผม
นะครับงั้นต้นน้ำนี่สำคัญที่จะออกไปดูแลประชาชนเนี่ยฮะ
ครับครับ
ก่อนที่ท่านจะออกไปดูแลประชาชนเนี่ยมันต้นน้ำดีหรือเปล่า เหมือนกระดุมเม็ดแรกอะกัดถูกไหม
ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่สำนักงานชาติกัดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อครับ
งั้นท่านผบตรท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข
ครับ
นะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้จัดการตำรวจแห่งชาติหรือท่านพลตำรวจโทนิรันดรเหลืองศรีผู้จัดการศึกษาเนี่ยฮะ
ครับครับ ครับครับผมครับ ครับ
ท่านเน้นย้ำหนักหนาว่าแจ้ต้องดูแลให้ดีตั้งแต่เรื่องอาหารการกินเลยนะ
ครับ ครับ
อาหารการกินสุขภาพร่างกายตลอดจนนะครับการฝึกระเบียบวินัย
ครับ ครับ
และทิ้งไม่ได้เลยคือการมีจิตสำนึกที่ดีกับประชาชน
ที่ที่ ครับที่เขาชอบแซวที่เขาชอบแซวกันหรือพูดหยอกล้อกันว่ามะเขือไล่ไก่ตัวไม่คงคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ครับ <laughs> เพราะว่า ตรงนี้ฮะเราจะต้องให้เขาได้รับความรู้ทางด้านวิชาการ
ครับ ครับผม
ทางด้านร่างกายและจิตสำนึก
ครับ ครับ
ตอนนี้เราคือนะครับทุกท่านเนี่ยครับตำรวจเนี่ยรับเงินเดือนจากประชาชน
ครับ ครับโอ้ครับ
หรือเงินภาษีงั้นตำรวจจะต้องทุ่มเท
ครับ
ตำรวจเป็นอาชีพบุคคลสาธารณะตำรวจเป็นบุคคลสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรกับตำรวจนะครับสื่อมวลชนอย่างพวกท่านก็จะออก
ครับ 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 ครับ
นะครับมีทั้งแง่บวกและแง่ลบ
ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราผลิตต้นน้ำจากโรงเรียนหรือศูนย์อบรมกลางศาลายานครปฐมไปเนี่ยฮะต้องเป็นคนดีและก้าวไกลด้านเทคโนโลยีตอนนี้อาชญากรรมเรื่องอะไรเกิดขึ้นอาชญากรรมไซเบอร์
ครับ อ๋อ ครับ
ที่ท่านพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับ
อ๋อ
เป็นผู้จัดการอยู่นะครับก็มาให้ความรู้กับเราแล้วนะครับท่านมาด้วยตัวเองเลย
ครับ ครับ
นะครับหลายๆส่วนที่ต้องเอาความรู้ใหม่ๆมาสอดแทรก
ครับ
นอกจากปวิปยาระเบียบไม่เกี่ยวคดี
ครับ ครับ
จิตสำนึกเนี่ยสำคัญในการรักชาติศาสนามหากษัตริย์
ครับครับ โอ้ครับ
จิตสำนึกในการดูแลประชาชน
ครับ
เราจบมาไม่ใช่เป็นนายประชาชนเราเป็นผู้รับใช้ประชาชน
โอ้โหได้ยินได้ยินคำนี้ดีใจมากเลยครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องต้องพร้อมครับเราต้องพร้อมในเรื่องทุกเรื่องทุกมิติอะไรที่มีความคิดใหม่ๆและเชิญวิอาจารย์ใหม่ๆมานะครับให้ได้รับความรู้
ครับ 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 ครับครับ ให้สอดคล้อง
ต้องสอดคล้องกับ
ครับ
ปัจจุบัน
ครับครับผม
ด้านเทคโนโลยีครับผม
ครับ ครับ เอ่อด้วยด้วยความเคารพนะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งฮะที่เป็น เอฟ ซี อ่า เฟซบุ๊ก ของท่านพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์คล้ายคลึงนะครับ ท่านครับ ผมเนี่ยดู เฟซบุ๊ก ของท่านอยู่เรื่อยๆครับ เห็นว่าท่านไปพัฒนาไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาสนามยิงปืนทาสี
อ๋อ อ่า ใช่
อ่ะตรงเนี้ยนะครับท่านท่านเอ่อท่านมีความเห็นไงกับสิ่งแวดล้อมในในศูนย์ฝึก
คือ คือคืออย่างนี้ฮะก่อนจะพัฒนาคนอื่นเขาเนี่ยพัฒนาตัวเองก่อน
โอ้ครับ
บอกคุณอย่ากินเหล้าบอกว่านักเรียนกินเหล้าคุณกินอย่าสูบบุหรี่คุณสูบ
ครับ ครับ
อย่างนี้ฮะงั้นต้องพัฒนาตนเองก่อนนะครับหรือการครองครองตน
ครับครับ ครับ
ครองคนและครองงานเอาแค่นี้ครับไม่ได้ยากเลย
ครับ ครับครับ
นะครับเมื่อเราครองครองตนดีนะครับ
ครับ
ครองคนก็คือการดูแลตำรวจแล้วก็ครองงานที่ได้รับมอบหมาย
ครับ ครับผม
เราจะไปอยู่ตำรวจภูธรจังหวัดไหนก็แล้วแต่หรืออยู่ที่โรงเรียนเมื่อได้รับหน้าที่นั้นทำหน้าที่ให้เต็มที่อย่างเช่นวันนี้วันหยุด
ครับครับ ครับ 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 <laughs> โอ้
ผมก็มาครับ ครับผมจะทำงานที่นี่เกือบทุกวันเลยไม่มี
อยากจะบอกนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ
ครับ ก็ต้อง
ท่านยังเสียสละเวลามาถึงจะนอกราชการในส่วนเวลา
ต้องมาครับก็ต้อง เพราะนักเรียนก็ยังอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เราระมัดระวังที่สุดคือเรื่องโควิด
อ๋อครับครับผม ครับ ครับ ครับ
สุขภาพนักเรียนในสิบหรือคนที่มาอบรมทุกท่านเนี่ยต้องปลอดภัยไม่ใช่ร้อยต้องหมื่นเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
เพราะจะเป็นคลัสเตอร์ไม่ได้เรื่องโควิด
ครับผม
แล้วเราเราก็เศรษฐกิจทุกท่านนี่ก็คงลำบากใจมาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่
ครับครับ
ดังนั้นต้องมีเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผัก
โอ้ครับ
เลี้ยงปลา
โอ้ครับ
นะครับหรือเป็นนายพลเนี่ยนะครับระดับนายพลเนี่ยถามว่าให้นักเรียนหรือตำรวจเกี่ยวหญ้าหรือว่าไปทายหญ้า
ครับ
นายพลก็ทำได้นะครับงั้นอย่าไปยึดถืออย่าอย่าไปยึดถือกับยศตำแหน่งเลยผมว่านะครับนะครับจะเป็นนายพลหรือสิบตรี
ครับ ครับครับ ครับ
ก็คือมนุษยชาติเหมือนกัน
โอ้ครับ
สำคัญครับความดีนะครับทำไว้เยอะๆครับและความดีต้องปิดทองให้เห็นนะครับงั้นความดีมีศีลธรรมมีคุณธรรมอย่างวันนี้วันมาฆบูชา
อ่า ครับ
นะครับเราต้องงด นะครับ เสพสิ่งที่ไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่า ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับว่าที่ได้มีโอกาสมาอยู่ที่
ครับ
ศูนย์อบรมกลางแห่งนี้เป็นเพราะผมก็ไม่เคยอยู่ในศูนย์ฝึกอบรมนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็อยู่แนวรบ
ครับครับ ครับครับ
อยู่กับ ประชาชนใกล้ชิดประชาชนครับผม
ครับผม ครับครับ เอ่อสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผู้การนะครับได้ฝากข้อคิดคติเตือนใจนะครับถึงกับให้ให้กับน้องๆตำรวจที่จบไปรวมถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจครับผม
อันดับแรกเลยครับนะครับคติของตำรวจคืออะไรนะฮะนะครับเคารพเอื้อเฟื้อเจ้าหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน
ครับ ครับ
นะฮะนั่นแหละครับและสำคัญตัวท้ายสุดคือความไม่ประมาทเสมอชีวิต
ครับ ครับ
นะครับทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาท
ครับผมครับ
ทุกวินาทีสำคัญมากเพราะเป็นตำรวจเนี่ยโอกาสที่ต้องไปเผชิญต่อเหตุทันทีทันใดเนี่ยท่านต้องไม่ประมาทเสมอชีวิตอันนี้คติพจน์ของตำรวจนะอุดมคติของตำรวจเนี่ยได้กล่าวไว้หมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เอาทำแค่นั้นตำรวจเราเนี่ยฮะให้ดีงั้นผมคิดว่าในส่วนของ
ครับครับครับ
ที่ น้องๆจะจบไปนะฮะก็จะดูแลให้ดีที่สุดรวมทั้งประชาชนที่อยู่ที่นี่แล้วก็
ครับครับ ครับ ครับ
ทั่วไปที่ต้องดูแลเขาสำคัญที่สุดแล้วก็
ครับผมครับ
อย่าลืมเราเป็นคนสาธารณะเกิดข่าวสารอะไรขึ้นมาในแง่ที่นิดเดียวเนี่ยฮะมันจะเป็นผลทันทีเลย
ครับ ครับ <laughs> ครับ
มันต้องเป็นผลทันที
ครับครับก็นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับทุกท่านเองก็คงจะได้รับได้รับฟังนะครับข้อคิดนะครับสิ่งต่างๆรวมทั้ง รูปแบบระเบียบการบริหารการจัดการรวมทั้งแนวคิดของท่านพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์ คล้ายคลึงนะครับผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกลางนะครับก็วันนี้นะครับผมคิดว่าสิ่งต่างๆนะครับที่ท่านได้ผมพูดตรงนะครับผมฟังท่านเนี่ยคือจากหัวใจเลยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็ผู้สนใจนะครับ
ครับ
ถ้ามีเวลามีโอกาสนะครับผมขออนุญาตตอบแทนท่านเลยว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
ใช่ครับ
นะครับ
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะฮะหรือโควิดเนี่ยย่ำแย่
ครับ ครับ ครับ
นะครับนั่นพระราชล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับนะครับนะครับคือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับครับ ครับผม
หลังบ้านตำรวจตอนนี้นะครับให้ปลูกผักนะครับปลูกผักเลี้ยงปลาเรามีบ่อก็เลี้ยงปลานะครับมันประหยัดได้เยอะเลยนะครับปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วก็ใครดื่มใครดื่มสุราก็ลดลงใครสูบบุหรี่ห้ามวนเหลือหนึ่งมวน
ครับ <laughs> ครับ พืชผักสวนครัวอืม ครับ ครับผม ครับ ครับ <laughs> ครับผม
ผมว่าลดค่าใช้จ่ายได้เยอะจากตัวของตัวเองนะครับและระมัดระวังเรื่องโควิด
ครับ
นะครับรู้แล้วมันใกล้ตัวแหละ
ครับครับ
ทุกท่านทั้งสื่อมวลชนก็ไปไหนก็ต้องระวังเหมือนกันดังนั้นเรา
ครับครับ
save ตัวเองอย่าเป็นดีที่สุด
ครับ
เอานะครับผมจะถือว่าต้นน้ำที่นี่
ครับ
ขอภาวนาตัวว่าจะดูแลประชาชนให้ดีที่สุดและทำงานทุกวินาที
โอ้ ครับ ครับ ครับ
นะครับท่านใดที่จะมาเยี่ยมที่ศูนย์อบรมกลางนะครับสามารถโทรประสานผมได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โอกาสใกล้ชิดนักเรียนในสิบนะครับเพราะว่าเราเราต้องห่างกับประชาชนเขาในส่วนของ
ครับ ครับ ครับครับครับ
Bubble and Seal อยู่นะครับก็ขอบคุณอย่างมากที่มาเยี่ยมวันนี้ครับ
ครับครับครับ ครับ ครับครับก็สุดท้ายนี้ก็มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านให้เกียรติกับหนังสือพิมพ์วงในสยามและวงในสยามออนไลน์ของของของพวกเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากคำว่าขอกราบขอบพระคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ